PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ จากครั้งก่อนที่เราเห็นภาพรวมๆของการพัฒนาสารทดแทนเลือดไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ลงไปดูเอ่อพื้นฐานทางชีววิทยา เคมีที่แบบว่าจำเป็นต้องรู้จริง ๆ เหมือนเราต้องอ่านแบบแปลนชีวภาพให้ออกก่อนจะสร้างอะไรที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ อ้างอิงจากบทความชีวเคมีพื้นฐานสู่สารทดแทนเลือดนะคะ
ครับผม เราจะเริ่มมองเซลล์แบบง่ายๆก่อน เหมือนที่วิศวกรเขามองกัน เปรียบเซลล์เป็นเหมือนเอ่อโรงงานเล็กๆนะครับ
โรงงานเล็ก
ใช่ครับ ถ้าเซลล์คือโรงงาน ตัวเยื่อหุ้มเซลล์ก็เหมือนกำแพง มีประตูคอยคุมเข้าออก ส่วนไซโทพลาซึมข้างในก็คือพื้นที่ทำงานพื้นที่ผลิตเลย แล้วก็มี ดี เอ็น เอ เป็นเหมือนห้องควบคุม มีแบบแปลนทุกอย่างอยู่ในนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วในทางวิศวกรรมชีวภาพเนี่ย โรงงานหรือแชสซีที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมีอยู่ สอง แบบหลักๆ ใช่ไหมคะ อี โคไล กับยีสต์
หลักๆ ก็ใช่เลยครับ สองตัวนี้ฮิตสุด อี โคไล นี่เป็นแบคทีเรีย ผมเปรียบเหมือนรถกระบะครับ คือโครงสร้างเซลล์มันไม่ซับซ้อน เป็นโปรแคริโอตไม่มีนิวเคลียสหุ้ม ดี เอ็น เอ ข้อดีเลยคือมันโตเร็วมากครับ แป๊บเดียวเต็มเลย แล้วก็ดัดแปลงพันธุกรรมง่าย
ฟังดูดีเลยนะคะ
แต่ข้อเสียก็มีครับสำคัญด้วย หนึ่ง คือ มันไม่ค่อยเก่งเรื่องการพับโปรตีนที่ซับซ้อน แบบที่เซลล์มนุษย์ทำได้ดี คือมันขาดขั้นตอนตกแต่งหลังผลิตไปเยอะ แล้วก็ สอง อันนี้สำคัญมาก ผนังเซลล์มันมีสารพิษที่เรียกว่า endotoxin หรือ แอล พี เอส
Endotoxin เอ่อ สารพิษเนี่ยมันอันตรายมากไหมคะ ถ้าจะเอามาใช้ทางการแพทย์
โอ้ อันตรายมากครับ ถ้ามันปนเปื้อนเข้าไปในกระแสเลือดแม้จะน้อยนิดเดียวนะครับ มันกระตุ้นภูมิคุ้มกันรุนแรงมาก อาจจะทำให้ไข้ขึ้นสูง ความดันตกหรือถึงขั้นช็อกได้เลย การกำจัดมันออกไปให้หมดจดจริง ๆ เนี่ย เป็นความท้าทายใหญ่เลยครับสำหรับการผลิตยาหรือโปรตีนจากอีโคไล
อืมหืม ค่ะ แล้วอีกตัวคือยีสต์ Saccharomyces cerevisiae อันนี้เปรียบเหมือนโรงงานรถยนต์ยุโรปเหรอคะ
ฮ่าฮ่าประมาณนั้นครับ คือมันเป็นเซลล์ยูคาริโอตแล้วซับซ้อนกว่า มีนิวเคลียสเป็นห้องควบคุมแยกส่วนชัดเจน ข้อดีมาก ๆ เลยคือ มันมีระบบตกแต่งโปรตีนหลังการผลิตที่คล้ายกับเซลล์มนุษย์มาก ทำให้โปรตีนที่ได้ออกมาเนี่ยมีโครงสร้าง หน้าที่ใกล้เคียงของจริงมากกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าเยอะ เพราะไม่มีเอนโดท็อกซิน
อ่าฮะ
แต่ข้อเสียก็คือมันโตช้ากว่า อีโคไลพอสมควรครับ แล้วระบบมันซับซ้อนกว่า การจะเข้าไปตัดแต่งพันธุกรรมมันก็เลยยากกว่านิดหน่อย
พอเข้าใจความแตกต่างหลักๆ ของโรงงานสองแบบนี้แล้วค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องจักรหรือผลิตภัณฑ์ที่โรงงานพวกนี้สร้างขึ้นมาบ้าง ก็คือโปรตีน โครงสร้างพื้นฐานก็คือกรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิด มาเรียงต่อต่อกันเหมือนเลโก้ใช่ไหมคะ แล้วการเรียงตัวนี่แหละที่กำหนดรูปร่างสามมิติ และที่สำคัญคือ รูปร่างกำหนดหน้าที่
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ หลักการนี้สำคัญมากในชีววิทยา Shape determines function และโปรตีนที่เราสนใจที่สุดในเรื่องนี้ แน่นอนก็คือฮีโมโกลบินหรือ เอช บี ตัวมันเองเนี่ยก็เป็นเหมือนเครื่องจักรนาโนเลยนะ ทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจน โครงสร้างมันประกอบด้วยโปรตีน สี่ สายหรือโกลบินมาประกบกัน
สี่สายเลยเหรอคะ
ครับผม และในแต่ละสายเนี่ยจะมีส่วนสำคัญมาก ๆ คือกลุ่มฮีม ซึ่งมีอะตอมเหล็ก เอฟ อี สอง บวกอยู่ตรงกลาง เปรียบเหมือนแขนกลที่เอาไว้จับโมเลกุลออกซิเจนโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง โมเลกุล เอช บี ก็เลยจับออกซิเจนหรือ โอ สอง ได้ถึง สี่ โมเลกุล
โห จับได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ได้จับเฉยๆ ใช่ไหมคะ มีเรื่องการจับแบบร่วมมือหรือ cooperative binding ด้วย
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นนกลไกที่ฉลาดมาก ๆ ของธรรมชาติ คือพอออกซิเจนตัวแรกเข้ามาจับที่แขนกลอันหนึ่ง มันจะไปเหนี่ยวนำให้โครงสร้างของ เอช บี ทั้งโมเลกุลเปลี่ยนไปนิดหน่อย การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้แขนกลที่เหลืออีก สาม อันเนี่ย มันอ้าแขนรับ พร้อมที่จะจับออกซิเจนตัวต่อไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เหมือนทำงานเป็นทีม
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นทีมเวิร์กทำให้ตอนที่ฮีโมโกลบินอยู่ในปอด ซึ่งมีออกซิเจนเยอะๆเนี่ย มันสามารถโหลดออกซิเจนเข้าไปได้เกือบเต็มความจุอย่างรวดเร็ว แต่พอไปถึงเนื้อเยื่อที่ออกซิเจนน้อยลง มันก็พร้อมจะปล่อยออกซิเจนออกมาได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน โดยเฉพาะตัวหลังๆ จะปล่อยง่ายขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นนกลไกที่ปรับตัวได้ดีมาก
ครับผม ซึ่งการทำงานนี้จะเห็นภาพชัดขึ้น เมื่อดูในสภาวะจริงของร่างกาย ที่ปอดกับที่เนื้อเยื่อมันต่างกัน
ใช่ค่ะ ที่ปอดออกซิเจนจะเข้มข้นสูง
ถูกต้องครับ ฮีโมโกลบินก็เลยจับออกซิเจนเกือบเต็มที่ เลือดที่ออกจากปอดก็เลยมีสีแดงสด
แล้วพอไปถึงเนื้อเยื่อ
พอเลือดไหลไปถึงเนื้อเยื่อต่างๆ ที่กำลังทำงานกำลังใช้ออกซิเจนไป ความเข้มข้นของ โอ ทู ตรงนั้นก็จะต่ำลง แถมยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู ซึ่งเป็นของเสียจากการทำงานของเซลล์ออกมาด้วยทำให้สภาพแวดล้อมตรงนั้นเป็นกรดนิดๆ สภาวะ โอ ทู ต่ำ บวกกับความเป็นกรดนี่แหละครับ ที่เป็นสัญญาณบอกให้ฮีโมโกลบินเนี่ยปล่อยออกซิเจนออกมาให้เนื้อเยื่อ
เลือดก็เลยดูคล้ำลง
ใช่ครับ เลือดแดงที่เสียออกซิเจนไปแล้ว ก็จะมีสีแดงคล้ำลง
ซึ่งพฤติกรรมทั้งหมดนี้เราสามารถพลอตออกมาเป็นกราฟได้ที่เรียกว่า กราฟการปล่อยออกซิเจน หรือ Oxygen Dissociation Curve ที่มีลักษณะเป็นรูปตัว S sigmoidal curve มันเหมือนเป็นกราฟแสดงสมรรถนะของ เอ็กซ์ บี เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นกราฟที่สำคัญมาก แกน X คือความดันย่อยของออกซิเจน พี โอ ทู ส่วนแกน Y คือเปอร์เซ็นต์ความอิ่มตัวของ เอช บี ด้วยออกซิเจน ลักษณะรูปตัว S ที่ว่าเนี่ยมันบอกอะไรเราเยอะมาก ส่วนบนของกราฟที่ค่อนข้างแบน หมายถึงตอนที่ พี โอ ทู สูงๆ อย่างในปอด Hb จะอิ่มตัวด้วยออกซิเจนสูงเกือบตลอดเวลา ไม่ว่า พี โอ ทู จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ตาม
เหมือนกันการันตีว่ารับของเต็มที่
ประมาณนั้นครับ แต่พอมาดูตรงกลางของกราฟที่มันชันๆ ช่วงนี้คือช่วง พี โอ ทู ที่พบในเนื้อเยื่อที่ทำงานอยู่ จะเห็นว่าแค่ พี โอ ทู ลดลงไปนิดเดียว เปอร์เซ็นต์ความอิ่มตัวของ Hb ลดลงฮวบเลย
ก็คือปล่อยออกซิเจนออกมาเยอะมาก
ใช่ครับ นี่คือผลโดยตรงจาก cooperative binding ที่เราคุยกันตะกี้ทำให้ Hb ตอบสนองต่อความต้องการออกซิเจนของเนื้อเยื่อได้ดีมาก ซึ่งสำหรับวิศวกรที่พัฒนาสารทดแทนเลือดนะครับ กราฟรูปตัว S นี่คือเป้าหมายเลย ต้องพยายามทำให้สารของเรามีคุณสมบัติการจับปล่อยออกซิเจน เลียนแบบกราฟนี้ให้ได้ ไม่ใช่กราฟที่เบนไปทางซ้ายเกินไป คือจับแน่นไปไม่ยอมปล่อย หรือเบนขวาเกินไป คือจับหลวมปล่อยง่ายเกินไป ก็ไม่ดีทั้งนั้น
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่ประเภทของสารทดแทนเลือดที่กำลังพัฒนากันอยู่หลักๆ ตอนนี้ก็มีอยู่ สอง แนวทางใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ คือ เอช บี โอ ซี กับ พี เอฟ ซี
ครับผม แบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ได้แบบนั้นเลย กลุ่มแรก เอช บี โอ ซี ย่อมาจาก Hemoglobin Based Oxygen Carriers ก็คือตามชื่อเลยครับ ใช้ฮีโมโกลบินเป็นพื้นฐาน เอามาดัดแปลง แหล่งที่มาของ Hb ก็มีหลายแบบ อาจจะมาจากเลือดมนุษย์ที่หมดอายุแล้ว หรือเลือดวัว
เลือดวัวใช้ได้ด้วยเหรอคะ
ใช้ได้ครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องปฏิกิริยาภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต้องทำให้บริสุทธิ์มาก ๆ เลย หรืออีกทางคือใช้เทคโนโลยีชีวสังเคราะห์ผลิตขึ้นมาเลย เรียกว่า อาร์ เอช บี โอ ซี เอส หรือ Recombinant Hemoglobin Biocides โดยใช้โรงงานเซลล์ที่เราคุยกันตอนต้น อย่าง E. coli หรือ ยีสต์มาผลิตให้ ข้อดีคือมันสะอาดควบคุมคุณภาพได้ แต่กระบวนการก็ซับซ้อนและแพงกว่า
แล้วข้อดีหลักๆของ เอช บี โอ ซี เอส คืออะไรคะ
ข้อดีก็คือมันใช้ Hb เป็นตัวขนส่งออกซิเจน กลไกการจับปล่อยออกซิเจนก็จะคล้ายกับเลือดจริง ๆ ของเรามาก แต่ปัญหาใหญ่ที่เจอมาตลอดและยังแก้ไม่ตกสักที ก็คือภาวะที่มันทำให้หลอดเลือดหดตัวหรือ vasoconstriction
เอ๊ะ ทำไมฮีโมโกลบินถึงทำให้หลอดเลือดหดตัวได้ล่ะคะ ปกติมันอยู่ในเม็ดเลือดแดงนี่นา
นั่นแหละครับประเด็น พอเราเอา เอช บี โอ ซี เอส ออกมาใช้นอกเม็ดเลือดแดง เป็น Hb อิสระลอยอยู่ในน้ำเลือดเนี่ยเอ่อที่เชื่อกันตอนนี้ก็คือว่า Hb อิสระพวกนี้มันดันไปทำปฏิกิริยาดักจับโมเลกุลตัวหนึ่งที่ชื่อไนตริกออกไซด์หรือ เอ็น โอ ซึ่ง เอ็น โอ เนี่ยเป็นโมเลกุลส่งสัญญาณที่สำคัญมาก ที่ร่างกายใช้บอกให้หลอดเลือดคลายตัวขยายตัว
อ๋อ
พอ เอ็น โอถูก Hb อิสระดักจับไปจนเหลือน้อยลง สัญญาณให้หลอดเลือดคลายตัวมันก็หายไป หลอดเลือดก็เลยหดตัวหรือตีบลง ผลก็คือความดันเลือดอาจจะสูงขึ้น แล้วเลือดก็อาจจะไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญสำคัญได้ไม่ดีพอ เป็นปัญหาใหญ่มากครับ
พี เอฟ ซี อันนี้ดูชื่อแล้วไม่เกี่ยวกับฮีโมโกลบินเลย
ใช่ครับ พี เอฟ ซี หรือ Perfluorocarbons นี่เป็นแนวทางของวิศวกรรมเคมีเต็มตัวเลย เป็นสารสังเคราะห์ล้วนๆ หลักการทำงานมันต่างจาก เอช บี โดยสิ้นเชิงครับ พี เอฟ ซี ไม่ได้จับออกซิเจนด้วยพันธะเคมีเหมือนที่ เอช บี ทำ แต่มันละลายออกซิเจนเข้าไปในโมเลกุลของมัน คล้ายๆ กับฟองน้ำดูดซับน้ำมากกว่า
ละลายเข้าไป
ครับผม ปริมาณออกซิเจนที่มันละลายได้เนี่ย จะแปรผันตรงกับความดันของออกซิเจนที่อยู่รอบๆตัวมัน ยิ่งความดัน โอ ทู สูง ก็ยิ่งละลายได้เยอะ กราฟความสัมพันธ์มันเลยเป็นเส้นตรง ไม่ใช่รูปตัว S เหมือน เอช บี
แล้วความท้าทายของ พี เอฟ ซี คืออะไรคะ
ความท้าทายหลักเลยคือ พี เอฟ ซี เนี่ย มันเป็นสารกลุ่มน้ำมันไม่ละลายในน้ำหรือในเลือด เราเลยต้องทำให้มันอยู่ในรูปของ emulsion คือต้องใช้เครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า homogenizer ใช้แรงดันสูงมาก ๆ ตี พี เอฟ ซี ให้แตกเป็นหยดเล็กจิ๋วระดับนาโนเมตร แล้วก็ต้องใส่สารเคลือบผิวหรือ surfactant เข้าไปเคลือบหยดเล็ก ๆ พวกนี้ไว้ ไม่ให้มันกลับมารวมตัวกันเป็นหยดใหญ่ ไม่งั้นใช้ไม่ได้
ฟังดูเป็นกระบวนการทางกายภาพที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วการที่กราฟเป็นเส้นตรงไม่ใช่ตัว S เนี่ย มันมีผลต่อการใช้งานจริงยังไงบ้างคะ
มีผลมากครับ การที่มันละลายออกซิเจนได้ตามความดันรอบๆ หมายความว่าถ้าอยากให้ พี เอฟ ซี ขนส่งออกซิเจนได้ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายจริง ๆ เนี่ย ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนที่มีความเข้มข้นสูงมากๆ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพื่อเพิ่มความดันออกซิเจนในปอดให้สูงพอที่จะอัดออกซิเจน ให้ละลายเข้าไปในหยด พี เอฟ ซี ได้เยอะๆ ซึ่งต่างจากการหายใจอากาศปกติ ที่มีออกซิเจนแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือต้องให้ออกซิเจนเสริมแบบเข้มข้นสูงมากๆ ควบคู่ไปด้วย
ถูกต้องครับ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า เอช บี โอ ซี เนี่ยพยายามเลียนแบบกลไกชีวภาพ แต่ก็มาเจอปัญหาท้าทายทางชีวภาพเสียเอง เรื่องหลอดเลือดหดตัว ส่วน พี เอฟ ซี ใช้หลักการทางเคมีสังเคราะห์ไปเลย แต่ก็มีความท้าทายทางเคมีฟิสิกส์ เรื่องการเตรียม emulsion แล้วก็ข้อจำกัดในการใช้ออกซิเจนสูงมากๆ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนดีครับ วันนี้เราก็ได้เออลองสำรวจกันตั้งแต่ระดับโรงงานเซลล์พื้นฐานอย่าง อีโคไลกับยีสต์มาดูเครื่องจักรนาโนอย่างโปรตีนฮีโมโกลบิน กลไกการทำงานอันชาญฉลาดของมันผ่านกราฟรูปตัว S และก็มาถึงแนวทางการพัฒนาหลักๆ สอง แบบ คือ เอช บี โอ ซี กับ พี เอฟ ซี พร้อมกับความท้าทายเฉพาะตัวของแต่ละแนวทาง
ค่ะ
ทีนี้คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเห็นข้อจำกัดของทั้งสองแนวทางแล้ว ทั้งเรื่องหลอดเลือดหดตัวของ เอช บี โอ ซี ทั้งเรื่องการทำ emulsion และความต้องการออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ พี เอฟ ซี แล้วสารทดแทนเลือดรุ่นที่ สาม ที่มันจะดีกว่านี้ได้เนี่ย มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง มันจะเป็นการผสมผสานข้อดีของทั้งสองแนวทางเข้าด้วยกันหรือเปล่า เช่น เอา เอช บี มาห่อหุ้มด้วยอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันปัญหา หรือว่าอาจจะมีคำตอบอื่นซ่อนอยู่ในธรรมชาติ หรือในความรู้ด้านวัสดุศาสตร์ เคมีสังเคราะห์ที่เรายังไม่ได้ค้นพบ หรือยังไม่ได้นำมาประยุกต์ใช้ในทางนี้กันแน่ อันนี้น่าคิดต่อครับ